ญาติรอข้างนอกนะคะญาติรอข้างนอกค่ะ
คุณหมอคะคนไข้เลือดไหลไม่หยุดเลยค่ะ
หมอคะคนไข้ความดันตกลงเรื่อยๆเลยค่ะ หัวใจจะเต้นค่ะ140
CPR ด่วน
กว่าค่ะ
ผมมาที่นี่ เพราะอยากจะดูว่าคุณจะฆ่าเขาแบบไหน
มึงไม่รักน้องมึงหรือไง ฮะ
ผมกับเขาแยกกันอยู่ตั้งแต่เด็ก คุณจะให้ผมผูกพันอะไรกับเขาเหรอ
วิทูลหนีไปได้อะ แล้ว น้องคุณเป็นยังไงบ้าง คือ ฉันกลับไปดูพวกรูปถ่ายตอนที่ฉันเคยแอบตามคุณน่ะ ฉันเห็นเขาอยู่ทุกรูปทุกครั้งที่คุณกลับมา มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกใช่ไหม ฉันเลยเดาว่าเขาน่าจะเป็นน้องชายคุณน่ะ
ที่ผ่านมา เขาคงจะแอบตามดูผมอยู่ตลอด คุณไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ น้องชายคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกว่าอาการไม่ค่อยดี ต้องดูหลังผ่าตัดเสร็จอีกที
นี่คุณ เขาจะต้องปลอดภัย
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย